ยานสังเอเอ <laughs> <Je han zam. coughs> quên nó dụng ngon thôi lì nhăm Chuyện Nhọn ทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กําลังฮักเบิกฮักส้มคลิปของซองบั๊บเปิ้ลพี่น้องลงคลิปไปหลายมือ้อแต่กาบ่ได้มีเวลาเลยพี่น้องเมื้อน,นี้มาดับหน้ายู่บันบึงพี่น้องดับหน้าน้องพอมาได้หลายมื้อแล้วแต่บ่ได้อัดคลิปพ,พี่น้องเยังออมีเวลานะการดับหน้าไปกายเยแล้ว,ล,วละทุกคนนะยังซิปปลายเฮอร์ซิปปลายเฮอร์ขึ้นมิดเฮอใหญ่าย เออีนแล้วก็ไปฟ้านะทุกคนตอนเช้านี่ก็โลกาทุกคนแต่ค่อยกิดเขาแล้วแล้วก็สีมาหาเห็ดยูเห็ดกินพี่น้องเอ้ยก่อนสีเห็ดยูเห็ดกินกน็หาดังไฟก็มีแล้องเมนูเฮ้ามาในโอ้ของดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสีเขาเบิ้งว่าเปลี่ยนไปเลยเบิ้งจากการก่อไฟก็หู่จักกันนะก่อกล่องใหญ่เลย กินเฮัเอ้ยพี่แม่เอเดี๋ยวให้มันดบนี่พี่น้องอเห็ดทุกคนเห็ดเฟงนะจะซื้อหมามาดมก็นไปพรอเพิ่นไปการเมื่อคืนนี่ทุกคนมันได้ยี่มานะ ยังดุมปะยานซ้ำยานซ้ำเอ๊ะยานเห็นมาเมื amba, <c oughs> ่อกี้ยานกับเอ๊ะแลนแลนไปซ้ำบ้านนี้บีเป็นบีเป็นแตได้กินเนื้อจังดี ไปจี้กันทุกคนหอยยี่ฮ้อมาดมขึ้นว่าเฮ้ยมาันจื้อพัดยานซ้ำจี้กั มีอยู่มาเท่าไปแต่ก้น ออว่าๆที่แรกว่าราเยอะเพรามันดมแล้วก็เห้มันเมันขึ้นชื่ไหนะชื่อขนะึ้นมันทุกคน โอ้ยยืดตัวคู่พิกาเข้ามาคือเลยยืนดขาหมูยืดเออเออเออใจใจยจใยได้อยู่ประมาณลูกป่ายแล้วลูกมันมันคือมันกดตุก ค่พอยไปพ้นไปขอพื้นไปก็คือได้อยู่แค่ซี่พี่น้องตื่นมาเมื่อเสาร์เป็นป่าอิตนาขึ้นมาโนาน่า,นานอะไรี้ยค่อยนอนอยู่บ้านขึ้นมาได้เห็ดเดินม,มาอีกโค กแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเงยจะได้ขึ้นโคอยู่เทมพวกแบบนี้ให้เติบไดเมนูเด็ดเลยมือนี้เยิงขนาด <c oughs> สัน่นก็จะไม่ิ่มมันหลักฐาน ฮวนฮวนเลยพี่น้องออมาธรรมาดามาเนี่ยเมนูสใส่ผอเพิ่นสีมกนะหลังจากค่อยจะค่อย,อยฟักต้อนแล้วกกเพอผอเพิ่นขึ้นมามกค่อยกับิลงหาลูกกาพี่น้องเอ,อ้ตอนเทมเพืลล่อจกสิกินกะตอนเช้านี้เขากินไปแล้วมาธรรมาดาพี่น้องเอ,อ้ยมีอยู่โลสองโลเพืลล่น มีซอยตืนเนอลนะซอยตื้นจะไปยเ่สิบมด กคนจะปั๊บทีนี้แล้วก็จะิลงหายตักางหโอ้แล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้มากันยังดีย่ะนาหัวยู่ ีนี้ห่าพิลคือต้องทำต้องลูก gas กันพี่น้อง,งนี่นี่ก็สิเป็นตัวมนันนั้นก็สิเป็นเครื่องในพี่น้อง,งใส่เรียบร้อยแล้วนี่ก็สิเป็นกระตูกระโผ่นะแง่งขาสิ่เรีอกาขอพื้นข,ขึ้นมาเอ็ดอยูเอ็ดกินครับพี่น้องเอ้ยคอยไว้จะเอ็ดกินก็มีผู้ลูก gas พี่ต้องหาลกาูกกาก็โกยอยู่เถิดมันยังมีโกลอยู่เนาะไม่มีโกก็มี แตกตัวเรียบร้อยพี่น้อง <c ười> แตกตัวลงดับน้าเอ้ยลงรถกานะฮอนี่ท่านได้ดับแล้วพี่น้องมกเนะนียังนึง่งสงสามสี่ห,ห,ห,สห้าเิเพอพี่น้องเอ้ยนาซิบเอเฮอเฮอใหญ่นะ อากาศมืัอนี่ค่ะคืมฝนตกพี่น้องคืมได้ดีเลยหนุ่หน้าดีกว่าแดดพี่น้องหมาก็ยังเห่าอยู่ยานค่อยเลยไปจากหมากัน เขากับีมปุยเสื้อ่เสื้อปุยจงห้ามกว่านี้มีนีเงืนสื้อ เพื่อคือยานครับนี่ดบมือคราบยังน่าจะยานเลยคือขึ้นเนี่ยอือหมายาญหินเล่ ได้เดี <problemas> <eigentlich analysis> <that> ็ก <que> ว <heavy heat> ัดเลยจ้ะค <S said stairs> <that> ือตะหึงละซึ <sama> ่งเอฟไปจัก <that> ซึ <sama> <that> ่ง <sama> ม <that> ีคนมาคุ <sama> ้มเดเกสานี่เลยคุ้มกันกาพิธีกรรมนั้น

พอขึ้นแหละพอขึ้นไปนะเขหาหักกระลงกันมั้าไปนะไปนะ,ปะนะเอากล้องไปไนะ 哎，真白。 โลกาเกลีแล้วล่ะพี่น้องนะแล้วเข้าที่เยอะไปเสิร์ฟ้านั้นนะได้อยู่87มัดแต่ก็มีมัดน้อยได้เพราะว่ากาสั้นเหมนะนี้กิดซีขึ้นหาฮาบกาไปไว้แล้วกิขึ้นหาพักพ่อนรืพักเทลงนะหากินเขาพกฮาบกาไปสิบมัดหมดฟะนนั้นอยู่บนนี้ 4, 2, 4, อสองซีสองซีห้าเอ้ากูเสิร์ฟกัน mừng hà mừng xỉ cách tiếp lệch nhì cao เนี่อยอยู่สิเพ้อพี่น้องเพ้อก็เพ้อหน้อยเด็ดเพ้อใหญ่เด็ดแต่สุร่ายสิเป็นเพ้อใหญนะ่ดับได้หลายมือ้อสอบสามคนดับพี่น้องเลยบางมื้อกะผู้เดียวบอกก็คือขาดใจค่อยว่าจะขาดใจปัตติมีผู้ลักกา

นข้าใช่ไหมหนากระตูเลยนะตะเคืองแล้วนะเบสเบิ้งกอนทิศสองโมงที่หกที่ม,นะมาหากินเข้านี่โมกเห็น,น,น,นสิมก่อนทุกคน

กุนแปลกนะจ๊ะ huh. มีเคยกินสิม no, pues ังด้วยฮะซีมหมูจิเครือไม่เป็นทผลประกาศซีมตไหมอันไหนไฮ้งต็เข้าเช็แม่ถกแกอยกกินกรอปลมีแต่ซีนมีไรนี่กินเซาไหมนี้โบสีมหมูเดี๋ยนี่กินกับผม

แเราลงคิดนึงใครใครพูดนะสามปีเดียวสิบปายืนสั่สิบปายืนมัน้อลูกมันยิ่ป้ายไปนคนอกบปายืนไปือไ้อจังขึ้นมาขึ้นมนี่หนูกำลังก็ขึ้นแต่ว่าขึ้นมันขึ้นลงไปเหา

dọn cho anh ngoài này của thằng bây giờ được chưa? được mì Ừ được được mì cỡ được mì cỡ được mì cỡ ไปแทนได้ขำาก็จะนอนนะจ๊ะย<ด>ีเข้า,ายาไปเอ็ดไปเจ้ายป่น,นี่นอนูสนานอน <c oughs> สนาข้นี้งงว่านอนกันโยอ้างนะนั่นงเงด็ักมาก,กินด็กมกะเขากาจะทวยมกสอสามมกอ,อืมแซ่บเกินก็คือเป็นแน่นๆทองวะกิลาย เจ็บนี่นอนพักไปไปเจออุบทุกคนหลังจากกินข้ขาวกินน้ำยาข้ากวนอนพักผ่อนใน,นการซีเรี่ล์ทางดับหายดับหน้าก่อนแต่สำหรับคลิปนี้การซีพอ้ายเท่าทุกท่านเบิกสำนี้ละขอขอบมกขอบใจหลายสำหรับการติดตามรับส้มตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนมีโอกาสสิีไายคลิปใหม่ลงเท่าเบิ่งเลยเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพืออ่อเป็นกำลังใจให้เด้ด่อยๆทุกคนเอ้ยฝากคลิปนี้กันไปก่อนทุกคน